ไปครับกับการแต่งตัวเลเวลที่ 3 เราจะต้องแต่งตัวเป็นสไตล์อะไรครับเนี่ยโอ้โหเรายังไม่แน่ใจเลยครับเราจะต้อง ออกมาเลยครับใครจะมาแข่งกับเราเอ่ยนี่เป็นสาวชุดเขียวแนวการ่าคืออะไรอะ กาล่าก็คือเอาแบบนี้ก็แล้วกันครับผมเห็นว่าแปลกดีโอ้นี่มาชุดเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆแล้วการ่า อะไรเอาหัวเหลืองก็แล้วกันครับแนว การาคืออะไรผมไม่รู้แต่ผมก็เอาสไตล์แบบ นี่แบบอุ้ย ตอนนี้เราแตกต่างกันที่ทรงผมอย่างเดียวแต่ไม่รู้นะครับแนวการาคือ อันนี้ก็แล้วกันครับเอาละแล้วทีนี้ก็มาเปรียบเทียบคะแนนกันครับว่าใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากัน โอ้982เขาผิดพลาดไปอันเดียวแล้วของเราล่ะ ได้เท่าไหร่ใครได้เยอะกว่ากันโอ้เราชนะครับเราเยอะกว่าเพียง2คะแนน